สวัสดีครับ กับผมนายมงคลสงปางผู้สาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีกลับมาพบท่านผู้ชมผู้ฟังอีกครั้งนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีได้จัดทำคลิปวิดีทัศน์รวมแปดคลิปนะครับเพื่อเผยแพร่เรื่องไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องซึ่งรับการตอบรับจากท่านผู้ฟังผู้ชมเนี่ยพอสมควรนะครับมีคนเข้ามาฟังเนี่ยหลายคนเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้เองนะครับทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอุดรธานีได้จัดทำคลิปวิดีทัศน์ความรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งทางแพ่งและทางอาญาในศาลยุติธรรมนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตพูดอยู่สองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของสิทธิเสรีภาพคืออะไรเป็นอย่างไรนะครับกับเรื่องที่สองครับเรื่องที่ประชาชนควรรู้ในเรื่องการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับเรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้นเป็นสิทธิและเสรีภาพที่กฎหมายเนี่ยรับรองและคุ้มครองให้ตามกฎหมายและตามรัฐธรรมนูญเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้มีการพัฒนาตนนะครับดำรงชีวิตอย่างมีความสุขในสังคมเสรีประชาธิปไตย อีกประการหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือในรัฐเสรีประชาธิปไตยต้องใช้หลักนิติรัฐและนิติธรรมหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า the rule of law ความหมายก็คือเป็นหลักการปกครองภายใต้กฎหมายที่กฎหมายเนี่ยเป็นสำคัญมีความเสมอภาคกันนะครับและเราก็คุ้มครองทุกคนในสังคมนะครับอันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนทีนี้ในกระบวนการยุติธรรมในศาลยุติธรรมของเรานะครับมีหลายกระบวนการครับก็คือกระบวนการยุติธรรมทางอาญาทางแพ่งหรืออื่นๆนะครับวันนี้เองเนี่ยผมจะพูดเรื่องที่สองใหญ่ที่นำเรียนท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับก็คือเรื่องของ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนในคดีอาญาครับเรื่องแรกครับก็คือเรื่องของการจับค้นคุมขังซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะประสบพบเจออยู่ตลอดนะครับหลักการมีง่ายๆครับว่าการจับหรือการค้นหรือการคุมขังของเจ้าพนักงานเนี่ยจะต้องกระทำโดยหมายของศาลเพราะศาลเองจะเป็นผู้ตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐว่ากระทำชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ทีนี้ปัญหาก็คือการจับก็ดีการค้นก็ดีต้องมีหมายของศาลแต่มีบางกรณีครับซึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้าหรือเป็นเหตุฉุกเฉินอย่างยิ่งอันนี้เจ้าพนักงานสามารถดำเนินการจับหรือค้นได้ตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ ประการที่สองนะครับเมื่อมีการจับมีการค้นมีการคุมขังแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของเสรีภาพของประชาชนที่สำคัญคือการรับการปล่อยตัวชั่วคราวหลักการที่สำคัญคือการปล่อยตัวชั่วคราวต้องเป็นหลักและการกักขังต้องเป็นข้อยกเว้น ในอดีตนะครับการปล่อยตัวชั่วคราวต้องมีหลักประกัน แต่ศาลยุติธรรมเราเนี่ยมองว่าฐานะความยากจนก็ดีนะครับไม่ใช่อุปสรรคในการ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เราจะมีหลักการใหม่ๆครับเช่นเรื่องการประเมินความเสี่ยง หรือการปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีการตั้งผู้กำกับดูแลนะครับ อันนี้เราก็ได้ไปสัมพันธ์ในหลายอำเภอนะครับว่าขอให้พ่อกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเป็นผู้กำกับดูแลให้ ซึ่งทำได้เลยนะครับ เวลาเราจับลูกบ้านมาของท่านมานะครับ ทางพ่อกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ได้ <coughs> การติดต่อจากศาลยุติธรรมนะครับ ว่าพร้อมจะเป็นผู้กำกับดูแลไหมถ้าท่านพร้อมเนี่ยเราก็ให้ตั้งผู้กำกับดูแลและปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับ ประการที่สามครับก็คือเรื่องการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีอาญา มีหลักการอยู่ว่าต้องกระทำโดยเปิดเผยต่อหน้าจำเลยนะครับ และเกิดจำเลยเนี่ยไม่มีทนายความศาลก็จะตั้งทนายความเพื่อให้คำปรึกษาแก่จำเลย หรือในการต่อสู้คดี หรือจำเลยไม่มีล่ามนะครับล่ามภาษามือล่ามภาษาต่างประเทศ เราก็จะจัดตั้งล่ามให้กับจำเลยนะครับ เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของจำเลย ประการที่สี่ครับมีหลักการอยู่ว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ เว้นแต่ศาลเนี่ยจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับ ว่าเขาทำความผิดจริงจึงจะลงโทษได้ และการรับฟังที่ลงโทษจำเลยในคดีอาญาคือหลักการรับฟังประจักษ์สงสัยนะครับว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น เราจึงจะลงโทษจำเลยได้จริงนะครับ ประการสุดท้ายนะครับ ประการที่ห้าที่ผมจะพูดถึงก็คือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของผู้เสียหายครับว่าในคดีอาญาถ้ามีการทำความผิดเกิดขึ้น เช่น การข่มขืนทำร้ายร่างกายหรือลักทรัพย์ ผู้เสียหายเนี่ยต้องรับการเยียวยาทั้งคดีอาญาและในส่วนแพ่งก็คือเรื่องของค่าเสียหาย ผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องส่วนแพ่งเข้ามาในคดีอาญาได้ โดยศาลยุติธรรมของเราจะมีหนังสือแจ้งทุกครั้งนะครับ ทุกคดี ปัจจุบันของศาลเราก็แจ้งไปยัง ผู้เสียหายนะครับ ให้สามารถยื่นคำร้องเข้ามาในคดีอาญา ซึ่งก่อให้เกิดความสะดวกประหยัดรวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาล ถ้าไม่ต้องไม่ต้องมีทนาย เราสามารถสืบพยานไต่สวนในส่วนแพ่งเนี่ยในคดีอาญาได้ และศาลก็สามารถพิพากษาส่วนแพ่งเข้าไปในคดีอาญาได้เลยครับ อันนี้ผมคิดว่าที่พูดมาทั้งหมดจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ ในคลิปนี้ก็ขออนุญาตที่จะจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราได้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ